Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for
วันนี้นะครับเรามาเจอกันอีกแล้วกับคลิปฝึกหมานะครับ เคส by เคสนะครับ วันนี้เราก็จะมีสุนัขพันธุ์ French Bulldog นะครับ ชื่อ Rocky นะครับ Rocky เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นสุนัขอ่ายังไงเอ่ยหน้าสั้นนะครับพอหน้าสั้นเนี่ยสิ่งที่หลาย ๆ เจ้าของนะครับ สงสัยก็คือมันฝึกได้แป๊บเดียวนะครับ ทั้งตื่นเต้นมันก็จะหายใจไม่ออกนะครับ บังคับมากไปมันก็เหมือนจะแบบหายใจไม่ออกนะครับเนี่ยครับวันนี้เราจะมาสอน trick สั้น ๆ นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการดักทางน้องหมายังไงนะครับ ให้น้องหมารู้จักการฝึกได้นะครับ โอเคไหมครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ เวลาที่น้องหมานะครับ ไม่โดนเราบอก control ไม่ได้ตีกรอบก็คือน้องหมาคือน้องหมาครับ จะต้องเป็นหมานะครับวันนี้เรามาลองดูแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะใช่ปะถ้าเริ่มนะครับ ง่ายสุดก็คือทำไงก็ได้นะครับ ให้น้องหมานะครับสนใจเรานะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า Rocky นะครับ พยายามจะข่มผมด้วยการกอดนะครับพอถามว่าทำไมมันถึงจะต้องหมาทุกตัวต้องทำไมต้องกอดต้องสัมผัสนะครับ เพราะในความรู้สึกเนี่ยมันคือการข่มนะครับสัญชาตญาณของมันคือการข่มนะครับ แต่ถ้าเราตีความหมายเนี่ยเราจะชอบตีความหมายอ่าให้ทั้งตัวเราแล้วก็ให้น้องหมาก็คือเอ้ยมันอ้อนอ่ะ มันอ้อนนิดหน่อยเป็นไรไปนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าการที่เรารู้สึกว่ามันอ้อนนะครับ แล้วมันก็ข่มเนี่ยเท่ากับคนคิดขวาหมาคิดซ้ายนะครับ ลองดูไหมครับว่าเราจะเริ่มต้นฝึกกับเขายังไงนะครับ เริ่มต้นที่ง่ายสุดนะครับก็คือขนมนะครับ แต่เวลาเราใช้ขนมเนี่ยมันก็จะมีคุณและโทษ คุณคืออะไรมันทำให้น้องหมาครับฝึกง่ายขึ้นนะครับทำแล้วได้รางวัล ส่วนโทษเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของว่าถ้าแกไม่มีขนม ฉันก็จะไม่ทำนะ โฟกัสมาอยู่ที่ขนมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีนะครับ ถามนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น บางครั้งครับน้องหมาถ้ายังไม่รู้ว่ามี clicker แล้วจะได้ขนมนะครับ มันก็จะเริ่ม ตุ๊ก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 ตามภาษามันนะครับ ถ้าโฟกัสมันเริ่มมานะครับ มันก็จะเริ่มสนใจเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นคือผมไม่ค่อยหมายนะว่าเขาจะแตะตัวผมหรือเปล่านะครับ แต่ผมต้องการให้สื่อสารให้ตรงกันว่า เฮ้ย ฉันกำลังจะฝึกเธอนะ ฉันกำลังมีขนมให้เธอนะ Rocky Rocky ไม่เอาเหรอ งำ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 ทำเสียงอ่ะเบาๆสิ งำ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 เสียงดังจังเลยไม่สุภาพเลย งำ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  นั่ง นี่นะครับ พอเขาเริ่มรู้แล้วมีขนมนะครับ เราก็เริ่มใส่ท่าทางนะครับ นั่ง งำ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 ตามภาษานะครับถามว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยจะออกในลักษณะนี้ไหม มันจะไม่นะครับ แต่มันจะคล้ายคล้ายกันนะครับ นั่งเก่งมาก แล้วก็อย่างนะครับคอยดูนะครับขนาดเขากินขนมกับเรานะครับสมาธิเขายังไม่ค่อยมีนะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับเป็นที่บุคลิกนะครับแล้วก็สายพันธุ์ บาง French Bulldog บางตัวนะครับก็จะเก่งกว่านี้ นะครับบางตัวอาจจะแย่กว่านี้นะครับขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยของเขานะครับ ถามว่าเราทำไงได้นะครับต้องใจเย็นๆครับเพราะเราต้องการสิ่งที่เขาต้องการใช่ไหมครับ เห็นไหมครับกำลังมา อ่าถามว่าเขาอยากจะดื้อไหมไม่หรอกครับแต่บางทีเนี่ยเขาเรากับเขาเนี่ยแสดงแสดงออกครับสื่อสารไม่ตรงกันนะครับเขาก็พยายามอ้อนนะครับ เนี่ยถามว่า Rocky อ้อนไหมก็พยายามอ้อนอยู่นะครับพยายามเรียนรู้ว่าผมต้องการอะไรนะครับแล้วผมมีความสุขกับอะไรนะครับ อ่าค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวติดคอ หมดยัง นั่ง คอย เก่งมาก good boy มันจะเป็นไปนะครับ step by step นะครับอย่าไปเร่งนะครับเราแบบโอ้โหหมาฉันมันน่าจะเก่งกว่านี้มันน่าจะเร็วกว่านี้ไม่ครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเขานะครับตัวน้องหมาณวันนั้นณเวลานั้นมันพร้อมขนาดไหนนะครับ เนี่ยถามว่ามันมันก็แตะไหมมันก็พยายามเรียนรู้นะว่าแตะผมได้กินไหมถ้าเราไม่เราก็สะกิดไปหน่อยนึง นั่ง โอเค แหม ถามว่าไม่คอย ทำไงได้ครับพอไม่คอยเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติไม่คอยปุ๊บเราไปดึงปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะเกิดเป็น negative ดีคือความคิดทางด้านลบนะครับเขาจะแค่แบบตกใจไม่กล้าขยับนะครับ น้องหมาก็จะเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยผิดยังไงวะ แต่ถ้าเราสอนงี้นะครับหมาก็จะคิดตามเรื่อยๆว่าทำยังไงนะครับเราถึงจะปล่อยขนมนะครับหรือ clicker จะมานะครับ เห็นไหม นะครับค่อยๆ ถ้าบางครั้งเนี่ยเรา force เขามากเกินไปครับหมาจะเริ่มกลัวไม่ขยับ เพราะว่าเหมือนกับเขาทำอะไรไม่ถูกเขาไม่รู้ว่าเราไม่ถูกใจอะไรนะครับ แล้วเกะ นั่งเก่ง นั่ง เก่งมาก หล่นแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ นั่ง เก่งมาก คอย คอยเก่งคอย เห็นไหมครับสมาธิเขาจะน้อยมาแล้วสัญญากันแล้ว ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับว่าน้องหมานะครับ แต่ละตัวเนี่ย basic เบื้องต้นนะครับ ก็จะเริ่มประมาณนี้เนี่ยจะก็จะเห็นนะครับว่าผมฝึกไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ หลายๆ คนนะครับ ถามผมว่าผมฝึกทีเป็นชั่วโมงหรือเปล่าเปล่านะครับ เราต้องการให้สอนแบบแนว positive นะครับเพราะงั้นหมาต้องตามนะครับ ต้องมีอารมณ์ร่วม ต้องมีการเรียนรู้ได้นะครับ ถ้าถามว่าถ้าเป็นลักษณะนั้นน่ะ ถ้าเราเป็น negative เอ ไอ อะชก เอ ไอ อะตี แต่ว่าสิ่งที่คืออะไรครับ หมาหยุดทำพอหมาหยุดทำปุ๊บสมองครับ มันจะปิด มันจะรู้สึกว่าไม่คุ้มเลยที่มันจะต้องเดินต่อนะครับ หรือว่าทำอะไรต่อ เพราะฉะนั้นคือการกลายเป็นว่าการฝึกนะครับ มันก็จะหยุดอยู่แค่basic obedience ธรรมดา นั่งชี้หมอบคอย เพราะว่าพอแค่คุณเข้าไปใกล้ๆ บริเวณที่จะฉกอะนะครับ ฉกปุ๊บหมาหยุดนะครับเขาก็ไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเขาทำอะไรถูกใจล่ะ หรือไม่ถูกใจล่ะนะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ว่าแนวทางนี้เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งหรือเปล่านะครับ นอกจาก negative นะครับ หรือว่าการที่จะหยุดมันนะครับ ทางหน้านะครับ เรามี case study อะไรนะครับ ตัวไหนพันธุ์ไหน เดี๋ยวเราจะมาคอยติดตามชมดูนะครับโอเค เก่งมาก ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?